เด็กๆคะ ต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมทายภาพ มีทั้งหมด 12 ข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 เด็กๆสังเกตภาพนะคะ แล้วเด็กๆนึกไว้นะคะว่าคำตอบมันคืออะไร ถูกต้องนะคะ แมวน้ำนั่นเอง ข้อ 2 เด็กๆคะ ข้อ 2 ตั้งใจนะคะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 เด็กๆทายนะคะ คืออะไรนะ เรามาเฉลยกันค่ะ ม้าลาย ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อ 3 เลยค่ะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 บวกภาพที่ 2 จับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องนะคะ ควายป่า ข้อที่ 4 นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 จับเวลานะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ม้าน้ำนั่นเอง สนุกใช่ไหมคะ ไปต่อข้อที่ 5 กันเลยค่ะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 พร้อมแล้วจับเวลาเลยค่ะ เก่งมากค่ะ หมูป่า ต่อไปข้อที่ 6 แล้วค่ะเด็กๆ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 บวกภาพที่ 2 จับเวลานะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นกอะไรคะ นกแก้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ พร้อมนะคะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 มาแล้ว บวกภาพที่ 2 จับเวลาเด็กๆคิดไปด้วยเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ปลากัด เห็นไหมคะ ปลากัดสีสวยมากเลย ต่อไป ข้อที่ 8 ตั้งใจนะคะเด็กๆ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 มาแล้วค่ะ บวกภาพที่ 2 จับเวลาค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลย อะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ปลาทู ข้อที่ 9 ค่ะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 มาแล้ว บวกภาพที่ 2 จับเวลานะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ปูม้านั่นเอง ข้อ 10 นะคะ นี่คือสัตว์ชื่อว่าอะไร ภาพที่ 1 มาแล้วค่ะ บวกภาพที่ 2 ไปดูกันนะคะ ว่า คือสัตว์ที่ชื่อว่าอะไร หมาป่า ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ 11 นะคะเด็กๆ นี่คือสัตว์ที่ชื่อว่าอะไรนะ ภาพที่ 1 มาแล้ว บวกภาพที่ 2 ทายค่ะ เด็กๆทายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ เต่าทอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 12 ข้อสุดท้ายแล้ว มีคำว่า เสือ บวกกับ อะไรเอ่ย จับเวลาค่ะ ออนรับให้หน่อย ถูกต้องนะคะ เสือดาว
Goodbye, my friend. I'll see you again. Goodbye, my friend. I'll see you very soon. Goodbye, my friend. I'll see you again. Goodbye, my friend. I'll see you very soon. Goodbye, goodbye, sayonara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 . Goodbye, my friend. I'll see you again. Goodbye, my friend. I'll see you very soon. Goodbye, my friend. I'll see you again. Goodbye, my friend. I'll see you very soon. Goodbye, goodbye, sayonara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 .